มีปัญหาดอกวัน
บ่
บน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 
อย่าไปสัน
บนบนบน
โอ้ย
บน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 ไปแล้วนั่น
สัวค่ะ แม่น่าไปติงมัน
บน
พอได้
ที่วิ่งเจงกิวมันก็บนบนบนสื่อตี
บน
กวนเจ้าไม่ก็หุ่มสิเจ้าผู้เดียว
บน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 
มันต่ออยู่บ่เอ็ม
บนบนไปแล้วไปแล้วบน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 นั่นบนมีเทคนิคของมันอยู่ได้ บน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 
เสือมันละละอีคำลวงเอ้ย
บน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 
มันตอดคนอยู่บ่
ตอดแล้วเนาะ
เนี่ยมันยังเฮ็ดยังละแบบ
อย่าเบาตัวนั้น
เอาบ่
บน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 แล้วบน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 เอาแล้วบนแล้ว อู้ เอาเลยดิไว้จะได้กู กูเข้าปลากูก็แนวนี่แล้วเสียมกูนี่เราใส่
มันมีเส้นมีเอ็นมีหยังอยู่เลย
มีหยังดอกมีแต่กูนี่เราหมุนเป่ากลบ่วงนี่
บ่มันมีน้ำเพิงน้ำบานยังอยู่เลย
นี่อยู่หอมหอมอ่ะจ้ะ เดี๋ยวดินี่แหละน่ะเห็นบ่บนนี้แหละน่ะ บ่มีปัญหา
โอ้ยเสียง ก็ย้อนใส่กูอายกูเห็นยังก็เห็นเนาะ
เขาก็มีเทคนิคดูดอยู่ตัวมัน
เสียงดูดไง กูดูดมะม่วงเนี่ยก็ว่ากู
สาวสาว
ใส่กูสิ สีเหี่ยวเหี่ยว
เอาเย็น เนาะ คนเฮานี่ก็ได้